สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าหนูนานะคะ กับ NooNan Channel นะคะ เราจะมาระบายสีกันนะคะ วันนี้หนูนาจะระบายสี sunset นะคะ แล้วก็เราจะระบายสีนะคะ ก่อนอื่นเอาสีแดงก่อนนะคะก็ระบายก่อนนะคะ ระบายเหมือน sunset เลยนะคะ นี้เลยนะคะ นันกำลังระบาย sunset อยู่ค่ะต้องแล้วก็มาระบายนะคะ แบบนี้นะคะ ระบายเลยค่ะ ต้องระบายหมดทั้งสีแดงเลยค่ะ เราจะได้ทำ sunset นะคะจุ่มน้ำนิดหน่อยมันจะได้แบบนี้ทาไปเลยค่ะ ค่ะ กำลังทำสีส้มอยู่ค่ะ
อ๋อ
มันจะได้ระบายทับ ส้มค่ะ สีแดงนะคะ
ว้าว
orange orange จุดสีขาวคือดาวค่ะ X เหรอคะคือนกบินค่ะ
อ๋อคือนกบิน
เสร็จแล้วนะคะ เราต้องรอให้มันแห้งกว่าเราจะทำดาวให้เสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะมันเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวระบายตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ติดตามสกายกับกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ